สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อุปกรณ์ กระบอกไล่นก ไล่สัตว์ลั่นทุ่งนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ติดตามเพจนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะครับ สอบถามมานะครับว่าการจัดส่งเป็นยังไงนะครับ การจัดส่งนะครับเราจะใส่ในกระบอกนะครับ ที่มีความแน่นหนานะครับลักษณะนี้นะครับที่เราจะส่งให้ท่านนะครับ อุปกรณ์ของท่านนะครับเมื่อเลิกใช้งานแล้วเราจะมีคำแนะนำว่าให้เก็บรักษาอยู่ในกระบอกนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ผมแนะนำนะครับที่ทดลองมาใช้มานะครับ ใช้งานฉีดพ่นนะครับให้เป็นละอองฝอยนะครับ ละอองฝอยก็คือ ฉีดพ่นประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับไม่เกิน สิบ ครั้งเพราะว่าถ้าฉีดพ่นมากเนี่ยนะครับเชื้อเพลิงแอลกอฮอล์ที่เราฉีดพ่นเนี่ยมันจะเหลือนะครับเคยเห็น น้ำมันเครื่องตัดหญ้ามันท่วมไหมครับมันเหลือนะครับมันเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ผมทดสอบ ห้าครั้งก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนะครับ แล้วก็ จุดครับ พอแล้วครับสำหรับเสียงแค่นี้นะครับ มันจะช่วย ลดต้นทุน การผลิต ให้กับท่านได้นะครับไม่ต้องฉีดพ่นมากนะครับหลายท่านที่ นำไปใช้แล้วฉีดพ่น ยี่สิบสามสิบ นะครับผิดครับ มันจะกลับกันจะทำให้ไม่เกิดเสียงนะครับ เสียงจะไม่ดังเพราะว่ามันเหมือนน้ำมันท่วมเครื่องตัดหญ้าครับ นะครับพ่นแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สอบถามมาว่าลั่นทุ่งราคาเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท รวมค่าจัดส่งนะครับ
สำหรับ กล่องพัสดุนะครับที่เราจัดส่งลั่นทุ่งให้กับท่านนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ท่านเก็บลั่นทุ่งนะครับหลังจาก เลิกใช้งานแล้วนะครับท่านจะได้มีที่เก็บนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยนะครับนี่ เวลาแกะนะครับได้ลั่นทุ่งไปก็เอามีดคัตเตอร์ตัดตรงนี้นะครับ สี่ที่นะครับแล้วก็ดึงฝาออก นะครับ หลังเลิกใช้งานจะได้ เอาไว้เก็บได้นะครับ แล้วก็ลั่นทุ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็น้ำหนักสามร้อยกรัม ความยาวแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวกระบอก ตัวนี้คือตัวจุดแมกนีโตนะครับ ก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ให้เป็นละอองฝอยนะครับ ฉีดไปนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ยิ่งเป็นละอองฝอยยิ่งดีนะครับ ก็แนะนำ สาม ถึงสิบครั้งนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณห้าครั้งหูผมก็วิ้งแล้วนะครับ มาดูที่แมกนีโตนะครับ แมกนีโตจะเป็น ตัวนี้ครับ อย่าไปกดเล่นนะครับ มันมีประกายไฟนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นประกายไฟไหม นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีประกายไฟนะครับ อย่าไปกดเล่นนะครับ เดี๋ยวมัน มีไฟช็อตมือได้เล็กๆน้อยๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หลายท่านที่เอาลั่นทุ่งไปใช้นะครับ แล้วพ่นแอลกอฮอล์ไปนะครับ อาจจะเจอสภาวะอากาศที่ชื้นหนาวเย็นนะครับพ่นไปแล้ว อย่าหาทำนะครับทำอะไรครับ นี่ครับ พอพ่นไปแล้ว ลั่นทุ่งทำไมไม่ดัง แล้วเอาไฟแช็กเนี่ยครับ จุดไฟอย่างเงี้ย ไปลนที่ปากกระบอกนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านพ่นแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงลงไปแล้ว นะครับ ท่านจะไปทำอย่างนี้ไม่ได้อันตรายนะครับ ลั่นทุ่งใช้กับอุปกรณ์หัวจุดตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้ามันไม่ติดยังไงท่านเอาไปตากแดดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที นะครับ แล้วก็นำมาฉีดพ่นแอลกอฮอล์ใหม่ ไม่ต้องไปจุดมากมายถึงขนาดใส่ ยี่สิบสามสิบ ครับ มันเกินพอนะครับ ไม่ต้องให้มันยิ่งใหญ่ดังอะไรมากมายนะครับ มันเกินครับ หลายท่านต้องการที่จะให้มันดังนะครับ ต้องศึกษาวิธีการเรียนรู้ด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ inbox มาสอบถามกันได้ครับ